ถ้าเป็นแบบนี้ต้องใช้เครนยกด้วย เราก็เลยนำเครน แปดสิบ ตันนะครับมายกให้ สูงมากเลยนะ เห็นไหมคนตรงนู้นนะเล็กๆนู่นนะใช้ strength สองแปดศูนย์ ด้วยนะครับ เป็น strength ที่แข็งแรงมากๆเลยสำหรับคอนกรีตผสมเสร็จนะครับ ถ้าใช้คนนะนานนานมากกว่าจะเสร็จ มันเป็นการซื้อเวลาเพื่อให้งานเสร็จได้ไวขึ้นนะครับขึ้นไปเทข้างบนเลย พอเทเสร็จเรียบร้อย เครนก็จะนำ pocket ลงมาเติมปูนข้างล่าง
จะรีบร้อนก็ไม่ได้เป็นชั้นที่ห้าชั้นสุดท้ายครับต้องใช้เครนแปดสิบครับ
เข้ามาใกล้ๆนะคือใหญ่มากนะครับ แปดสิบ ตัน คือเราเห็นสูงๆ เหมือน pocket มันเล็กใช่ไหม แต่ pocket ใหญ่มากเลยนะ เราจะใส่ปูนคอนกรีตผสมเสร็จเนี่ย ใส่ pocket ตรงนี้ เต็ม pocket แล้ว เครนก็จะยก pocket ขึ้นไปเทข้างบนอ่ะ ชั้นห้า เก้าดูข้างบน สูงไหม สูงมาก เต็มแล้วเรียบร้อย ตรงนั้นคือปูนเต็ม pocket เลยนะ หน้างานวันนี้เทคานนะครับ คาดการณ์ว่าวันนี้น่าจะเสร็จ ฝากไว้ด้วยนะครับ เค เค คอนกรีตของเรา มี สี่ แผนบริการ แผนกันทรลักษ์สำนักงานใหญ่ แผนตาอุดอำเภอขุขันธ์ แผนหัวเสืออำเภอขุขันธ์ครับ และแผนเปิดใหม่ แผนพายุอำเภอพายุครับ และรถเครนของเรานะครับ มีบริการตั้งแต่ สิบ ตัน ยี่สิบห้า ตัน สามสิบห้า ตัน หกสิบ ตัน และ แปดสิบ ตันเลยครับผม บริการทั่วจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ และตอนนี้เราเปิดรับสมัครคนขับรถเครนอยู่ด้วย สิบ ตัน หรือว่า ยี่สิบห้า ตันนะครับ ถ้าคุณมีความสามารถมาร่วมงานกับเราได้เลยครับผม แล้วเจอกันที่ เค เค คอนกรีตหรือว่า เค เค เคนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ